ผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งนะครับกำลัง ออกเต็มป่าอยู่เห็ด ถึกๆครับ ทั้งถืกทั้งแพงผสมกันไป ทั้งหน่อไม้ก็มีครับผม ผู้สาวเก็บเห็ด ไว้ผู้สาว
อ๋อยกกระจายมันแล้ว
ผู้สาวคันว่าผู้เฒ่าเราบ่ขายเห็ดให้เด้ คันว่าผู้สาวเราขายเห็ดให้เลย
มีแต่ผู้สาวเด้อจังแน่นอนเก็บเห็ดเด้อ
นั่นนับเงินกันแล้วนับเงินกันแล้ว ต่อรองกันได้ครับต่อรองเกาเห็ดไป อืม ราคาเป็นกันเองบ่แพงบ่ถูก เว้าถูกใจถูกคอขอกินฟรีครับ
จังบ่เบื่อ
กินฟรีเด้อพี่น้องกินฟรี
ภาษาจำหน่อยเดี๋ยวเบื่อหลาย
นะ <laughs> เพิ่นว่าคันผู้สาวส่ำน้อยนี่ให้เฮ็ดกินฟรีเพิ่นว่า
จะบ่เฮ็ดบวกบาท
เห็ดปวกคือจัง ออกหลายแล้วเนาะเห็ดปวกเห็ดลูกโงกเห็ดไข่เห็ด
น้อมทายรูปไม่ใหญ่แบบนี้ค่ะกูเบื่อ
คันมันเบื่อถ่ายรูปไว้ครับ
เออค่ะ
บ่เล่นเด้ออีแม่เอ้ย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อายอยู่
เพิ่นว่าคันเบื่อถ่ายรูปไว้โลดเพิ่นว่า
มาหลอกเฮ็ด เป็นรสชาติเนี่ยอะไรไม่ใหญ่ ก็คือกันก็เฮ็ดละโงกโอ้เฮ็ดปวก
ฝากฝากถึงคนที่มาซื้อเห็ดเนี่ย กำลังเห็ดออกหลายบ่แม่ตอนนี้
เฮ็ดก็สิกำลังออกมีกำลังมีเฮ็ดอันนี้ละ
เห็ดเห็ดหยังแน่เนาะ เห็ดเห็ดหยังแน่แม่
เฮ็ดไข่ดงเฮ็ดกอเฮ็ดไข่ดงเฮ็ดกอ นี่ละเฮ็ดไข่ดงนี่เฮ็ดไข่ดงเด้อนี่เด้อนี่เฮ็ดไข่ดง
อืม นี่เห็ดเห็ดไข่ดงแม่แล้วว่า
ตอนนั้นเฮ็ดกอแดง
อ่าเห็ดกอแดง
อุ้ย
ไปเหมาเห็ดเบิดจักบาทบุนี่ เห็ดออกอยู่สิรินธรครับตอนนี้สิรินธรเส้นโขงเจียม ทางลงโขงเจียมครับ กำลังซื้อเห็ดกัน พ่อใหญ่ก็เก็บเห็ดมาบ่ครับ ได้ได้หยังนะพ่อ โอ้เห็ดผึ่งโอ้ยพอดีเลยมาตามหาเห็ดผึ่งกันอยู่
อ๋อ
ตามหาเห็ดผึ่งกันอยู่ว่างท้ายรถเลยครับว่างท้ายรถเลย
ว่างถ่ายมึงจะใส่มันก็แตกมึงก็ต้อง
บ่มีอันนี้ไหม ขี่มาเบิ่ง
เอาถุงไว้เลยจะถุงนึงถุงใหญ่
มีถุงบ่
เห็ดผึ่งครับ
เห็ดเผิงใหม่ๆเลยจากป่า
โอ้ยเฮียบ่ล่ะ
เฮีย
นี่เก็บจะนี่ก็ได้ว่าเก็บ
เห็ดผึ่งใหม่ๆจากป่าครับโอ้ยมันย้อนเสียง ครับตอนนี้เขาซื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลากลับเมื่อล้างเห็ดต่อ ก็
น้ำกินมีบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาซื้อเห็ดตามฤดูกาลครับ เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ด ไข่ครับ เห็ดสมปีเห็ดครับ ราคาย่อมเยาครับแพงแน่ถืกแน่ครับ ต่างซื้อซอยผู้เฒ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ